เข่าหนูก็ โดนเตียง เข่าหนูก็ ดีขึ้นทุกคน แต่ว่า 好了我给你了จิว我爱你我也爱你我好想你新年快乐คือ หนูจะเล่าว่า จริงๆเหตุการณ์อะมันเกิดจากการที่หนูตื่นมาแล้วหนูอะเจ็บเข่าใช่ไหมซึ่งเจ็บเข่าวันแรกอะหนูก็ยังไม่ได้รู้สึกอะไร พอสักพักหนึ่งหนูก็รอหนูคิดว่าหนูคงไม่เป็นไรพออีกวันหนึ่งเฮ้ยมันไม่หายว่ะ มันไม่หาย คืออาการเจ็บมันไม่หายหนูก็เลยแบบ บ่นๆแบบแบบตอนเดินอะรู้สึกว่ามันผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยเลยก็เลยบอกแม่แล้วคือหนูเป็นคนที่ไม่ชอบไปโรงพยาบาลเพราะว่า หนูไม่ชอบการรอ การรอที่โรงพยาบาลน่ะมันนานนะทุกคนแล้วมันรอแบบไร้จุดหมายอะมันแบบ รอเพื่อไปคุยคุยแบบหนึ่งอะไรเงี้ย คือเข้าใจแต่ว่าคือหนูไม่ค่อยชอบไปโรงพยาบาลจริงๆถ้าสมมติว่าไม่จำเป็นจริงๆแบบ แย่มากจริงๆอะไรเงี้ยหนูจะแบบไม่ค่อยป่วยอยู่แล้ว แล้วก็แบบไม่ค่อยเป็นอะไรหนักๆอยู่แล้วจะแบบนานๆเป็นทีอะไรเงี้ยถ้าเป็นนิดหน่อยหนูแบบดูแลตัวเองได้อะไรเงี้ยแล้วแบบเออหนูแล้วทีนี้ ใจร้อนแท้ใจร้อนอะไรอะ แล้วคือแบบว่า มันนานอะทุกคนแล้วคือประเด็นคือเราต้องมีไป blocking ไงมันมีงานต่อเข้าใจไหมมันไม่ได้ว่างแบบเออว่างแล้วแบบไปรอเนี่ยคือหนูต้องไปบล็อกก่อนแล้วคือแบบ พอมันไปแต่แม่หนูอะไล่ให้ไปแม่หนูแบบว่าไปเดี๋ยวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยใดๆหนูก็เลยโอเคเราจะการที่เราจะขัดคำสั่งแม่เนี่ยมันมันเหนื่อยเถียงกับแม่เราก็เลยโอเคไปก็ไป ไปก็ไป พอไปถึงก็ไปรอนั่นแหละไปรอแล้วก็ไปคุยกับคุณหมอใช่แล้วหนูก็เลยแบบเออไป blocking ไม่ทันเพราะว่าแบบต้องรอหมอเนี่ยแหละก็เลยไม่ได้ blocking อะไรเงี้ย และทีนี้ และทีนี้แบบ อืมพอไปรอปุ๊บก็เข้าไปคุยคุณหมอน่ารักมากคือ อารมณ์บูดนิดหน่อยเพราะว่าต้องรอแล้วแบบมันง่วงอ่ะแล้วแบบมันเช้าอ่ะแล้วแบบหนูก็เลยแบบบูดบูดนิดนึงแต่ว่าพอแบบเข้าไปคุยคุณหมอน่ารักมากคุณหมอใจดีมากๆคือแบบ คือคุณหมอแบบน่ารักมากๆจริงๆและทีนี้สรุปเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวหนูกำลังเล่านะคะทุกคน ก็คือพอแบบไปหาเขาหนูก็เข้าไปคือหนูก็เล่าไปแล้วใช่ไหมว่าหนูเริ่มจากเจ็บเข่าเออเจ็บเข่าเวลาเดินคือถ้าเจ็บแบบช้ำอะเราจะรู้ตัวเว้ยคือแบบพอหนูบอกเจ็บเข่าอะ แม่กับแม่แล้วก็แบบเออคนรอบข้างบอกว่าให้ทายาแบบแก้ปวดอะเป็นว่าคือมันรู้สึกได้ว่ามันไม่ได้ปวดด้านนอกมันปวดจากข้างใน อะไรอย่างงี้มันแบบมันปวดจากข้างในแบบเออช้ำก็ไม่หายอะ ก็เลยไปคุยกับหมอหมอก็ถามว่าอาการเป็นไงก็บอกว่าปวดเข่าซ้ายค่ะคือรู้สึกว่าเดินแล้วมันไม่ปกติอะหมออะไรเงี้ยแบบว่าหนูก็พูดกับหมอน่ารักมากแบบพวกหนูอ่ะรู้สึกว่าหนูเดินไม่ปกติเลยค่ะแบบทิ้งน้ำหนักแล้วมันแบบ รู้สึกว่ามันเอี้ยวมันแบบไม่ปกติอะไรเงี้ยเขาก็จับกดจุดดูถ้าที่กดอะคือหนูไม่เจ็บน่าจะกดเอ็นก็คือไม่เจ็บแต่ว่า พอไป หาถูกหมอไหมหาหมอกระดูกสิทุกคนหาหมอกระดูกและข้อแล้วก็แบบยืดจับยืดหมอจับเข่ายืดแล้วทีเนี้ยคือเข่าหนูมันเป็นเสียงดังกึกกึกกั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 กกึกกักกักกักอืมเขาก็บอกว่า แล้วเขาก็อืมสังหรณ์ว่าจะเป็นโรคนี้ แล้วเขาก็ส่งรูปกับชื่อโรคมา มันเป็นฟีลว่า ข้อสะบ้าอักเสบก็คือแบบ สะบ้าอักเสบก็คือเกิดจากการที่งอเข่าบ่อย ขึ้นบันไดนั่งพื้นกระโดดอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเขาบอกว่าถ้าไม่ปรับกิจวัตรอะ เป็นเรื้อรังได้เลย แล้วแบบว่า คือเขาจับแล้วมันแบบเป็นเสียงครืดครืดอะไรอย่างงี้ใช่ เขาก็เลยฟีลว่าหุยเสียงเขาน่ากลัวมากมีโมจิเรา แล้วเหรอ รักรัก แล้วก็แบบ เหมือนแบบเออตอนนั้นหนูก็จริงเหรอแบบมันเป็นเรื้อรังเขาบอกว่าใช่แบบ ดูเหมือนแบบว่ากิจวัตรดูเป็นสไตล์นี้มานานแล้วใช่ไหมหนูก็บอกว่าใช่หนูแบบต้องใช้ เข่าอะไรอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วคราวนี้เขาบอกว่าก็หยุดก่อน หยุดก่อนแล้วหนูบอกว่าแต่หนูมีไปเต้นนะคะตอนเย็นเขาบอกฮะแล้วหมอก็แบบ feel กุมขมับอะแบบฮะทำไมอะไม่เต้นไม่ได้หรอหนูบอกว่า ไม่ได้ค่ะคือมันจะเป็นจริงแล้วเขาก็แบบถามหนูว่าแบบ ทำไมอะแล้วทำไมอย่างนี้เราจะทำคุณจะหายได้ยังไงอะไรอย่างนี้ จนหนูแล้วเขาก็บอกว่าคุณทำงานกับอะไรอะไรอย่างนี้หนูก็เอาละหนูก็บอกหนูเป็นแดนเซอร์เหมือนเดิมหนูบอกหนูเป็นแดนเซอร์แล้วบอกว่าแดนเซอร์จริงเหรอทำไมแบบคือหนูไปหน้า feel ประมาณเนี้ยทุกคนหน้าสดอะแบบหน้าเหมือนปลามากเลยนะ เขาบอกว่าแต่แดนเซอร์ดูแบบดูผิวสดใสดีอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเป็นเป็นอะไรเหรออะไรเงี้ย จนแบบหนูก็ไม่รู้จะเรียกไงหนูบอกว่าหนูมีไปแสดงวันนี้แล้วคือแบบเขาถามนานมากหนูก็เลยบอกหนูมีไปแสดงเย็นนี้เลยค่ะหนูเป็น บี เค หนูบอกเขาเขาก็วู้ พี่พยาบาลกับหมอก็วิววิววิก็ชวนคุยตกใจแบบเฮ้ยก็ว่าอยู่หมอก็ว่าอยู่หมอรู้สึกเลยว่าไม่ใช่แดนเซอร์แน่นอนอ่ะหมอบอกงี้แล้วหนูก็แต่หมอก็น่ารักมากหมอก็บอกว่าเนี่ยคุณต้องปรับกิจวัตรประจำวันอะไรๆแล้วหมอก็แบบเออแนะนำคลินิกของหมอให้เป็นเขาจะซื้อเป็นที่ล็อกเข่าที่หนูใส่ไปเต้นนั่นแหละมันคือไม่ใช่สนับเข่าธรรมดาทุกคนมันเป็นที่ล็อกสะบ้า มันเป็นที่ล็อกสะบ้าข้อเข่า แล้วหมอบอกอุ้ยหมอรู้จัก หมอรู้จัก หมอรู้จักวงนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบรุ่นรุ่นหลังๆหมอก็ไม่ได้นะตามแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วพี่พยาบาลก็อุ้ยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็นั่งเมาก็อุ้ยตื่นเต้นกันในแผนก ส่วนหน้าหนูก็คือแบบ อืม อะไรเงี้ย คือแบบหมอก็ตื่นเต้น หมอเขาก็แบบเป็นผู้ชายหมออายุแบบ อายุแบบ อายุประมาณเท่าไหร่นะ แต่แบบผิวดี ดู ดูมีอายุแล้วกว่าหนูใช่ไหมเนี่ย ก็คือโตกว่าหนูแน่นอน แต่ว่าคือแบบดูแบบว่า เออ ใจดีแบบเป็นแบบคนใจดีอะ อืม แล้วแบบหมอก็เลยแบบเออบอกว่าจะจะต้องแบบลดการนั่งกับพื้น โอ้โห แล้วหนูย้อนไปกีฬาสีหนูนั่งกับพื้นฉ่ำ คือหนูอะเป็นคนที่ชอบนั่งพื้นมากๆจริงๆ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไร คือหนูชอบนั่งพื้นมาก แล้วเขาก็บอกว่าแบบเออไม่ได้นะงดขึ้นบันไดนะครับ อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แนะนำคลินิกให้ที่แบบคลินิกของหมอหนูก็เออขับรถไปซื้อ ที่ล็อกซาบ้า คือ มันเดินลำบากอะ ตรงคนเพิ่มจากการไปหาหมอ อืม นั่นแหละ แล้วแบบ หมอเคยมาจับมือ เออ แล้วหมอเขาแซวว่า เขามีแต่งานจับมือ หมอเนี่ยได้บัตรจับเข่านะครับเนี่ย แล้วหนูก็ขำแบบ เขาจับเข่าแล้วเขาก็แบบ พี่หมอนี่ได้จับเข่านะคะเนี่ย แล้วพี่พยาบาลก็นั่งขำหนู นั่งขำหนูกับหมอ เออ เลิศ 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 แล้วแบบว่าเขาก็แบบเออ ก็ต้องปรับจริงๆ เขาอยากให้หนูเอ็กซเรย์ แต่หนูว่าคุณหมอหนูแบบไม่ว่างแล้วจริงๆ ถ้าหนูเอ็กซเรย์ใช่ปะ วันงานน่ะหนูจะน่าจะไม่ได้เต้นนะทุกคน เพราะมันต้องรอใช่ไหม หนูก็เลยบอกว่าคุณหมอคะงั้นเอาแบบเร่งด่วนก่อนได้ไหม อะไรอย่างนี้ หนูก็เลยโอเค เอาแค่นี้ก่อนอะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยแบบว่างๆเดี๋ยวจะไปเอ็กซเรย์ จริงๆหมอจะจับเอ็กซเรย์ หมอจะจับเอ็กซเรย์แล้ว แต่ว่าแบบ เออ นั่นแหละ จบ เพราะว่าเรามีไปแสดงต่อที่เดอะมอลล์บางกะปิ เราก็เลยอดเลย เออ แล้วหมอบอกหมอได้บัตรจับเข่านะเนี่ย อะไรเงี้ย หมอก็แซว หนูก็ขำมาทุกคน แล้วแล้วเขาจับเข่าแบบ feel อะ จับยืดไปแล้วก็นี่ ได้ยินเสียงไหม นี่ นี่ เฮ้ย คือกลัวมาก แต่ก็สู้ก็สู้ เพราะว่าทุกคนมาแล้ววันนั้นไม่อยากแบบ ไม่อยากลาแล้วอะ เพราะว่าแบบทุกคนมาถึงแล้วว่ามันจะเศร้าอะ หนูไม่ชอบแบบสู้สุดใจ แต่ขอโทษนะ รู้สึกว่าแบบเต้นไม่เต็มที่เลยจริงๆอะ แบบ รู้สึกขยับลำบากมากๆเลยอะ แล้วแบบมันอาจจะไม่ชินด้วย เพิ่งใส่แบบที่สนับเข่ายังเข้าใจได้ แต่เนี้ยมันเป็นที่ล็อกสะบ้า ที่ล็อกสะบ้ามันจะมีรูโหว่ตรงกลางเพื่อล็อกตรงหัวเข่าเอาไว้ แล้วมันก็เลยแบบ ขยับลำบากมากๆจริงๆอะทุกคน หนูขอโทษจริงๆนะ อาจจะเต้นได้ไม่ดีเลยอะ แล้วหนูแบบลงมาหนูน้อยมาก ลงเวทีมารู้สึกแบบ เต้นได้ไม่เต็มที่นะ บ่นบ่นเนี่ย พี่ๆแบบพี่ๆในแบบ ที ซี เอ ก็บอกว่าอุ๊ยไม่เป็นไรเลย มาก็ดีแล้วอะไรเงี้ย แบบอุ๊ยไม่เป็นไรเลยอะไรเงี้ย แต่คือมันน้อยอะแล้วแบบคือมันไม่ชินด้วยแหละเราแบบมีท่าที่แบบตั้งแต่ท่าแรกเลย Sky Lantern นะทุกคนไปย้อนดูคือจริงๆหนูต้องใช้เข่าอีกข้างนึงแต่ทีเนี้ยพอปอยนั่งไปแล้วอะขยับไม่ได้แบบ ขยับไม่ได้แบบ หมุนเข่ามาไม่ได้แบบอะไรวะก็เลยแบบใช้เข่าข้างเดิม ก็เลยใช้เข่าข้างเดิมเนียนๆไปก่อนจริงๆมันต้องสลับขามันต้องสลับขาทุกคนแบบนั่งข้างนี้แล้วก็สลับไปอย่างเงี้ยเออแต่ว่าหนูใช้ข้างเดียวแล้วหมุนเอาเพราะหนูหมุนไม่ไหวเว้ยแล้วหนูแบบเอาไงดีวะตอนนั้น เออ ไว้หายดีจริง เข่าล็อกใช่แล้วจริงๆสนับเข่าอ่ะก็ใส่ได้แต่ว่าที่หนูใส่มันเป็นที่ล็อกแบบสะบ้าโดยเฉพาะเลยที่หนูเป็นคือสรุปว่าน้องจิวเป็น ข้อสะบ้าอักเสบเลยส่งผลให้เข่าน้องจิวบวมนะคะแล้วก็ ทำให้แบบ ลงน้ำหนักได้ไม่เยอะแล้วก็งอเข่าได้ไม่เต็มที่ แล้วก็ถ้าไม่รีบปรับปรุงตัวเองหมอบอกเป็นเรื้อรังแน่นอนหนูแบบอืม อุ๊ยหนูจะจามอ่ะ คือแบบ โดยต้องบอกว่าโดยปกติอ่ะหนูเป็นคนใช้เข่าเยอะอยู่แล้ว หนูเป็นคน หนูเป็นคนใช้เข่าเยอะอยู่แล้วตั้งแต่เด็ก แบบล้มบ่อย เป็นเชียร์ลีดเดอร์ล้มบ่อย สะดุดบ่อยแล้วกระแทกเข่าทุกรอบจริงๆอ่ะพี่เทรนเนอร์ทักถูกตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่เข้าไป train แล้วว่าแบบ เข่านี่ไม่ดีเลยเข่ากอบแก๊บกอบแก๊บเข่าแบบ เขาต้อง save เข่าหนูตลอดอะทุกคนพี่เทรนเนอร์แบบอะไรใดๆ feel นั้นอะ อืมเขาน่าจะรู้แต่แรกอยู่แล้วว่าเขาไม่เลิศอะไรเงี้ย squat ผิดลงเข่าปะไม่นะไม่ค่อย squat เลย พี่เทรนเนอร์ไม่ให้ squat แบบไม่ค่อย squat เลยถึง squat แล้วก็ไม่เคย squat สุดเลยแบบไปแค่นิดเดียวเนี่ย จริงๆอะเป็นคนใช้เข่าบ่อยแบบใช้เต้นไงทุกคนเวลาเต้นดูท่าดูดีหนูนั่งเยอะสุดอะ Sky Lantern อะนั่งลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นเต้นอะไรอย่างเงี้ยนั่งพื้นนั่งขึ้นบนดงบันไดแล้วก็แบบใช้เข่าแบบมันไม่ได้รับแรงกระแทกอะไรอย่างเงี้ย อืมประมาณนั้น ของพี่เอ็นซาบ้าเข้าใจมากๆหายไหมนะคะ อุ้ยขอบคุณนะคะอันนี้เอ็นขาดน่าจะน่าจะแบบลำบากเลยแหละ คือหนูได้ยินมาว่าถ้าเอ็นสะบ้าขาดอ่ะมันต้องไปผ่าตัดใช่ไหมคะแล้วก็ยึดเอ็นเข้ามาเกี่ยวกันแล้วทำให้เรางอขาได้น้อยแล้วช่วงปีแรกอาจจะต้องไปกายภาพใช่ไหมคะแบบเหมือนปกติอะเข่าเราก็จะงอขึ้นได้อย่างงี้แต่ว่าพอแบบเอ็นมันเพิ่งมาใหม่ประสานกันมันก็ต้องแบบได้แค่นิดเดียวเราต้องไปกายภาพให้มันแบบ ได้นานขึ้นใช่ไหมหนูเข้าใจถูกไหมอะ แต่ว่าถ้าแบบเอ็นขาดเอ็นฉีกนี่ก็น่ากลัวนะ หมอให้พักนานไหม คือหมอไม่ได้บอกให้พัก แต่ว่าบอกให้ว่าปรับกิจวัตรประจำวัน แล้วก็พยายามไม่กระโดด พยายามไม่ลงน้ำหนัก แต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้คนถ้าเราแบบต้องเต้นอยู่แบบเนี้ย มันเป็นไปไม่ได้อะเข้าใจปะผ่าตัดเรียบร้อยค่ะ โอ้ยเจ็บไหมคะ พี่เป็น กว่าจะหายนานไหมคะ ไปยิมช่วงนี้คงเล่นแต่ upper เลยดิ ไม่ไม่นะ เล่นแบบ เล่น lower ได้ แต่ว่าแค่ไม่ย่อไง ถามหมอแล้วว่าถ้าไป weight training ได้ไหม เขาบอกว่าได้แค่ ขอไม่ย่อเยอะ ไม่อะไรที่แบบลงน้ำหนักเยอะอะไรเงี้ย ของหนูไม่ได้ขาดนะ ของหนูเป็น สะบ้าอักเสบ ถ้าขาดกับฉีกอะเรื่องใหญ่ อืม แล้วระยะเวลาเขาบอกว่าก็คือต้องปรับเปลี่ยนกิจวัตรทุกคนมันจะดีขึ้นอะไรเงี้ย ถ้าปรับเปลี่ยน อืม